สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ร้านช่างบอยนะครับ ซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวเรามาดู บี เอ็ม คันนี้นะครับ เอฟ สามสิบ นะครับเพื่อนๆก็มีอาการ แร็คหลวมนะครับ เลขไมล์ก็หนึ่ง แสนสี่หมื่นประมาณแสนห้านะครับเพื่อนๆ สามสองศูนย์ ไอ นะครับ หรือว่า เอฟ สิบ นะครับเพื่อนๆ คราวนี้เวลาเราวิ่งนะครับ เหมือนช่วงล่างเนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามันไม่มัน ไม่ค่อยแน่นนะครับแต่เราว่าเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับสาเหตุที่เราไม่ได้ยินเสียงนะครับเพื่อนๆตัว บี เอ็ม หรือ Benz บางรุ่นนะครับ ตัวแร็คก็จะอยู่ทางด้านล้อหน้าเลยนะครับ อาจจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับล้อหน้า ครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านล้อหลังนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าอยู่ล้อหน้าเนี่ยนะฮะ เราจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่า แร็คมันจะยื่นออกมาด้านหน้ารถนะครับเวลามันหลวมน้อยๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้ยิน ถ้าหลวมเยอะถ้าเรารู้สึกได้ว่าได้ยินนั้นก็แสดงว่าหลวมเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆ อาการเสียงดังนะครับก็มาจากหลายสาเหตุนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องมาเช็ค นี่นะฮะลูกมงลูกหมากนะครับ ลูกหมากตัวล่างนะครับ แขนลูกหมากนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ได้เปลี่ยนมา หลายอย่างแล้วนะครับแต่ก็ยังรู้สึกว่ามีเสียงอยู่นะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับแร็คจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ก็แนะนำว่าถ้าไม่แสนห้านะครับแสนต้นๆเนี่ยนำมาตรวจเช็คได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า แร็คหลวมแน่นอนนะครับบางทีเราไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่เรารู้สึกได้ว่าเวลาขับเนี่ยเหมือนช่วงล่างเนี่ยไม่ค่อยแน่นนะครับไม่ค่อยกระชับนะครับเพื่อนๆนำมาเช็คได้เลยนะครับตรวจเช็คให้ฟรีนะครับเพื่อน เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแร็คกันนะครับอ่าอันนี้ก็เปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราไปไปดูที่ ตัวแร็คกันนะครับสักครู่ครับ เอาครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นตัวแร็คนะครับช่างบอยก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดมอเตอร์นะครับ อ่าก็จะมีสายพานแบบนี้นะครับเพื่อนๆสายพานก็โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ได้ถอดมาแล้วนะครับส่วนนี้ก็เป็นตัว torque sensor นะครับเพื่อนๆจะเป็นตัววัดคลื่นแม่เหล็กวัดรอบเป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับเพื่อน เราจะเห็นว่าเริ่มมีสึกเหมือนกันนะครับ ครับเพื่อนๆ torque sensor ก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็คือลูกค้าบางท่านนะครับ ก็ไปเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวดันแกนนะครับ ซึ่งมีขายนะครับ ที่ศูนย์มีขายนะครับ อ่าก็พอเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วก็ยังไม่หายนะครับ ยังไม่จบแต่รู้สึกดีขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่หายขาดเป็นเพราะอะไรนะครับ อย่างเราไปเปลี่ยนตัวนี้อย่างเดียวมันก็ไม่จบนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าช่วงล่างไม่แน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่ตัวแร็คนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงล้อตรงนะครับ อ่านี่ฮะเราเราจะเห็นว่าเป็นร่องลึกลงไปเลยนะเพื่อน อ่าเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับโบลงไปเลยนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนตัวดันแกนนะครับ แล้วก็ปรับตั้งเข้าไปแต่ระยะนี้ยังมีช่องว่างอยู่นะครับ มันก็จะเกิดการเคาะกันนะครับเพื่อน ก็ทำให้เกิดเสียงดังหรือว่าช่วงล่างไม่ค่อยแน่นนะครับเพื่อน อ่านี่นะฮะชัดเลยนะครับเพื่อน โบลงไปเลยครับประมาณสามฟันนะครับ อันนี้เลขไมล์ประมาณแสนห้าแล้วกันนะครับ ก็แสนสี่ใกล้แสนห้าก็เป็นแสนห้าแล้วกันนะครับ อ่านี่นะฮะก็แนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเราขับ รู้สึกว่าช่วงล่างไม่ค่อยแน่นนะครับ ไม่ค่อยแน่นแต่เราไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับเพื่อนๆเราก็นำมาตรวจเช็คได้เลยนะครับ เพราะว่า ให้ดูเลขไมล์เป็นหลักนะครับ ถ้าแสนแสนต้นๆนะครับ รู้สึกว่าขับแล้วช่วงล่างไม่แน่นนะครับ ไม่กระชับนะครับนำมาเช็คได้เลยนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเพื่อนๆส่วนมากถ้าหลวมเยอะๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงทางด้าน ฝั่งซ้ายนะครับ ทางด้านล้อซ้ายเราจะได้ยินนะครับ ครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นชุดบอลสกรูนะครับ เพื่อนๆจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ มันจะไม่ค่อยหลวมนะครับเพื่อนๆตัวบอลสกรูก็จะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะครับ มีลูกปืนวิ่งข้างในแบบนี้นะฮะ คล้ายๆเกลียวนะครับ ถึงได้เรียกเป็นบอลสกรูนะครับเพื่อนๆชุดบอลสกรูเราก็จะมี ลูกปืนนะครับ อยู่ภายในนะครับเพื่อนๆ ต้องระวังเรื่องน้ำเข้าด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆก็มารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับ เอฟ สามสิบ นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่อง ช่วงล่างไม่แน่นไม่กระชับนะครับนำมาตรวจเช็คซ่อมได้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าปล่อยไว้นานนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยเออมันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ กินซ้ายกินขวาบริเวณกว้างไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเกิดเสียงดังรำคาญเลยครับคราวนี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้ามากนะครับ ถ้าสนใจก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ